เรามาทบทวนความรู้กันเลยวันนี้ครูมีภาพอะไรมาให้เด็กๆดู
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียน เรื่องมาตราตัวสะกดอ่ะดูนะคะ
เด็กๆลองทายดูนะคะว่าภาพที่อยู่บนหน้าจอนี้คือภาพอะไร
อ่ะดูภาพนี้คือภาพอะไรคะ ภาพกางเก
แล้วนะคะ
งอ่ะดูภาพที่สองเดี๋ยวภาพที่สอง
จะเห็นว่าเอ๊ะ มันเป็น
กางเกงกางเกงเนี่ยอะไรเป็นตัวสะกดคะคำว่ากางเกงเนี่ย
ใช้ใช้เครื่องนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่ม คำว่าอะไร
อ่าอะไรคะ
ผู้ตอบ ผู้ตอบใครผู้ชายผู้ชาย
อืมไม่ใช่ค่ะตัวสะกดตัวสะกดตัวอะไรคะ
พูดที่คำหยอก เป็น อ่า
คำว่ากางเนี่ยกอางอกางกาง
เด็กๆสามารถเขียนลงไปหรือว่าบันทึกลงในกระดาษสมุดของตัวเองได้นะคะก็คือคำที่ได้จากกางเกง
อะไรเป็นตัวสะกด กอเองอเก อะไรเป็นตัวสะกด
คำแรกคือคำว่า
เอององูเพราะฉะนั้นอ่าอ่าคำว่ากางเกงเนี่ยอะไรเป็นตัวสะกดลูก
กางเกง อ่านอกจากนั้นแล้วให้ลองสังเกต พยัญชนะดูนะว่ามีพยัญชนะต้น
ง
มีสระแล้วก็มีสระใช่แล้วทีนี้เรามาดูคำที่สอง
งูภาพที่สองภาพต่อไป อ่าภาพอะไรคะภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ยคะ
คำที่สองที่สอง เป็นเสื้อ
ร่มร่มมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดมอม้า
แล้ว อันนี้
มอม้านะคะร่มคำว่าร่มเนี่ยมีมอม้าเป็นตัวสะกด
มันใช่เสื้อคลุมผมไหม ไม่ใช่ครับอันนี้ก็คือ ร่มนั่นเอง
อ่าเดี๋ยวดูภาพที่สามนะคะภาพที่สาม
ร่มนะคะได้คำว่า ร่ม ต่อมาครับคำที่สามหรือว่าภาพที่สามเด็กๆตั้งตาดูให้ดี
อ่าภาพที่สามนะคะ
ภาพนี้คือ
อ่าคำว่าอะไรคะคำว่าพัดลมพัดลมมีอะไรเป็นตัวสะกดคะ
คือคำว่า น่าจะเป็นคำว่ามี
อ่าพออะดอ
เป็น
รอ
เป็นของใช้ที่จำเป็น
โอ มอ ลมพัดลมมีตัวสะกดสองตัวคือ
แชร์พัดลม อ่าพัดลมถูกต้อง
เก่ามอมานะคะดอเด็กกับมอมาอ่ะภาพที่สี่คือภาพอะไรคะ
ต่อมา สิ่งที่สี่ มันมี เห็นสีภาพนะคะแต่ว่าลูกศรชี้อยู่ที่
เม คำว่าเมฆมี ตัวอะไรเป็นตัวสะกด
สีฟ้าฟ้า
มอมา
นี่ครับสีฟ้า
ไม่ใช่
สีฟ้า
ตัวอะไรคะ
มันอยู่ตรงกลาง
ตัวอะไรเป็นตัวสะกด
มันคืออะไรครับคุณต๋องมันคือ
มอ อ่ะลองสะกดสิมอ
เมฆ เมฆนะคะได้แก่คำว่าเมฆ
เองอ เม
ต่อมาครับคุณแชร์คำที่ห้าหรือว่าภาพที่ห้า
ใช่ไหมคะอะไรเป็นตัวสะกด เอ้ยขอละครั้งที่ไหนล่ะคะ
นี่คืออะไรเอ่ย
เออ
อะไรเอ่ย.